ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aem Tan Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงให้กับผู้ที่เกิดปีมะโรงนะคะ ประจำเดือนตุลาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นคลิปในเรื่องของการงาน การเงินความรักแล้วก็สุขภาพนะคะ ในเรื่องของความรักเราจะแบ่งเป็นคนโสด มีคนคบคนคุยสถานะไม่ชัดเจนและคนที่มีคู่ การอ่านไพ่เป็นแบบ general reading ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นของคนใดคนหนึ่งนะคะดูแล้วอย่าเอาไปตัดสินอย่าไปคิดว่าเป็นดวงของเรา มันไม่ตรงกับเราแน่นอนนะคะ เป็นดวงโดยรวมเนาะ พอเราไม่ดูเป็นการส่วนตัว บางเหตุการณ์อาจจะเกิดกับเรา บางเหตุการณ์จะไม่เกิดกับเราก็ได้ ถ้าเกิดว่ามันไม่มีในเหตุการณ์เนี้ยในชีวิตเราก็คือไม่ใช่ดวงของเรานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อความเพลิดเพลิน เพื่อความสนุกสนาน เป็นไกด์ไลน์ในชีวิตเท่านั้นนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้ มันเป็นแค่การทำนายเฉยๆนะคะ เอาละค่ะ เพื่อไม่การเสียเวลาเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลย อ่า บอกนิดนึงในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะเป็นแบบ vice versa สำหรับคนโสด หรือว่าคนที่มีคนคบคนคุยสถานะไม่ชัดเจน หรือเป็นดวงที่แอบสลับสลับกันก็ได้กับคนที่เรากำลังคบกำลังคุยอยู่เนาะ ตรงนี้นะคะ เอาละ เพื่อไม่การเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยเนาะ การงานของคนที่เกิดปีมะโรง ประจำเดือนตุลาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นยังไงมั่ง ต้องขออภัยนะ อาจจะมีเสียงดังบ้างนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แสงไฟอาจจะสะท้อนนะทุกคน แต่เดี๋ยวจะยกให้ดูนะคะ เอาละค่ะ ในเรื่องของการงานของคุณนะคะ คนที่เกิดปีมะโรงนะคะ เดือนตุลาคมนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างของคุณนะที่ผ่านมามันอาจจะแบบทำให้คุณอึดอัดใจ ไม่ว่าคุณจะทำงานในด้านขององค์กรทำงานบริษัทห้างร้านต่างๆ ลูกจ้างต่างๆ ที่รับเงินเดือนเนาะ เดือนนี้นะคะ จะเป็นการปลดปล่อยในสิ่งที่แบบว่ามันค้างคาใจ เช่นบางคนนะไม่เคยเห็นผลงานของเราเลยนะคะ เดือนนี้นะคะไพ่เจ้ากรรมนายเวรขึ้นไพ่โชคชะตาขึ้นหมายความว่าถ้าเรื่องร้ายๆที่มันผ่านมานะ เดือนนี้จะเป็นการเริ่มต้นใหม่ มีโปรเจกต์ใหม่ๆ มีคนแบบว่าเห็นความสามารถของคุณนะ จากที่แบบเคยตราหน้าเราเคยดูถูกเราไว้นะคะ จะยอมรับในเรื่องของการงานของเรามากขึ้นนะคะทำให้ดวงการงานของคุณพุ่งนะ เดือนนี้ละ เอ่อ คนที่เกิดปีมะโรงนะคะ หรือใครที่มีเจ้านายที่เป็นผู้หญิงนะเนี่ยคนคนนี้เป็นคนใจดีนะคะ เป็นคนใจดี เป็นคนมีเมตตา เวลาคุณมีปัญหาอะไรสามารถปรึกษาเธอได้นะคะ สิ่งที่คุณต้องระวังก็คือในเรื่องของการตัดสินใจนะเนี่ย Two of Wands นะคะสองไม้เท้ามันเหมือนกับว่าใจหนึ่งคุณเบื่อนะเบื่อที่เดิมใจหนึ่งคุณอยากจะแบบอยากจะไปข้างหน้าแต่ใจหนึ่งก็คิดว่าถ้าออกไปแล้วอ่ะมันจะมั่นคงเหมือนที่นี่ไหมคุณไม่ได้เบื่องานแต่คุณเบื่อในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคนที่เกิดปีมะโรงนะอดทนนิดนึงทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมันกำลังจะดีขึ้นเนาะการงานของคุณกำลังเด่นเลยนะสำหรับคนที่ทำงานประจำเนาะหรือเดือนนี้คุณอาจจะได้เดินทางไปสัมมนานะคะไปอบรมแทนเจ้านายหรือเป็นการแบบติดต่อสื่อสารก็ได้นะในเรื่องของการค้าก็ได้ บางท่านอาจจะทำเกี่ยวกับบริษัทส่งออกเนาะก็มีการติดต่อสื่อสารกับต่างชาติได้ถือว่าเดือนนี้ดวงของคุณเปิดนะในเรื่องของการงานเนาะมาดูในเรื่องของคนที่ทำงานเกี่ยวกับราชการบ้างนะคะคนที่ทำเกี่ยวกับราชการเดือนนี้นะคะคุณกำลังชั่งใจว่าตัวของคุณเองน่ะอยากจะเกษียณก่อนอายุหรือว่าคุณจะไปข้างหน้าเพราะคุณเบื่อในเรื่องของจุกจุกจิกจิกเบื่อในเรื่องของบางเรื่องที่เราไม่ได้ทำแต่คนก็กล่าวหาว่าเราทำคุณอึดอัดใจแต่ความคิดของคุณอ่ะมันก็วนอยู่ลูปเดิมใจหนึ่งคุณก็รักงานที่คุณทำใจหนึ่งคุณก็เบื่อนะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้นะต้องระวังในเรื่องของอารมณ์นะคนที่ทำงานราชการนะมีบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณหวาดกลัวหวาดระแวงเช่นกลัวว่าคนจะใส่ร้ายกลัวว่าใครจะขโมยผลงานมันเป็นแค่ความคิดนะไม่ต้องวิตกกังวลทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุดค่ะไม่ต้องไปอะไรมากมายสำหรับในเรื่องที่ต้องระวังคุณต้องระวังในเรื่องของคำพูดระวังการประชดประชันในเรื่องของคำพูดไม่ว่าจะพูดจากับเพื่อนฝูงคนสนิทหรือพูดจาประชดประชันกับคนที่แบบเราไม่ค่อยสนิทอย่างเงี้ยนะคะเขาจะตีความหมายในคำพูดของเรานะทำให้เราแบบ เหมือนว่าหมดความเชื่อถือแล้วก็อาจจะ ใส่ร้ายเราก็ได้นะคะ เนาะตรงนี้นะคะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะอาจจะมีในเรื่องของการปรับเงินเดือนปรับตำแหน่งก็ได้เดือนนี้สำหรับข้าราชการนะคะสำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะหรือกำลังจะขยายธุรกิจนะเดือนนี้นะคะ บอกไว้เลยว่าคุณมีความตั้งใจมากบางคนอาจจะอยากขยายร้านขยายกิจการกิจการที่คุณจะไปได้ดีก็จะเป็นในเรื่องของอาหารการกินนะร้านอาหารร้านซักรีดร้านเสื้อผ้าแล้วก็ร้านเสริมสวยนะคะรวมถึงสปาแล้วก็ธุรกิจเกี่ยวกับธุรกิจในเรื่องของงานขาวดำเช่น โลงศพพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือการค้าขายในเรื่องของ สิ่งของโบราณนะคะเนี่ยถือว่าโอเคนะเป็นเขาเรียกว่ากิจการถือว่ายังไม่ย่ำแย่นะยังไปได้แต่สิ่งที่คุณต้องระวังคือการตัดสินใจคุณอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คิดว่าอยากจะทำพร้อมกันสองอย่างอยากขยายมั่งอยากจะเพิ่มต้นทุนมั่งโน่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นค่อยๆคิดอะไรที่มันเป็นแบบ main point หลักของเราที่ว่าจำเป็นที่สุดอะเราต้องตัดสินใจเลือกตัวนั้นนะคะอย่าเพิ่งไปทำอะไรพร้อมกันสองอย่างเอาทีละอย่างนะคะ ถ้าใครที่ค้าขายออนไลน์เดือนนี้นะถือว่าปังมากเลยนะคนเก่าๆลูกค้าเก่าๆกลับมาแล้วก็อาจจะมีการเพิ่มในเรื่องของสินค้าบางคนอาจจะมีแบบ สมมติว่าเคยขายแบบอาหารผิวก็จะเป็นพวกอาหารเสริมแบบทานก็ได้ขายน้ำหงน้ำหอมได้หมดเลยนะเนี่ยตรงนี้ถือว่าปังมากนะคะต่อมาเรามาดูในเรื่องของการเงินกันสำหรับคนที่เกิดปีมะโรงนะคะการเงินของคุณจะเป็นยังไงนะคะ มาดูเรื่องการเงินกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก การเงินของคนที่เกิดปีมะโรง เดือนตุลาคมนี้เป็นยังไง มีโชคลาภนะจ๊ะเห็นไพ่แล้วนะคะ อาจจะมีโชคลาภลาภลอยนะคะหรือคนที่ไม่ชอบในเรื่องของหวยก็จะมีในเรื่องของเงินปันผลเงินโบนัสหรือเงินพิเศษต่างๆจากการทำงานก็ได้หนึ่งเหรียญขึ้นแปลว่ามีโอกาสได้รับโชคนะเนี่ยอาจจะเงินปันผลก็ได้หรือเงินที่คนแบบยืมไปก็ได้หรืออยู่ดีๆก็ อาจจะมีแบบได้เงินมาโดยไม่คาดฝันหรือถ้าใครแบบชอบในเรื่องของเสี่ยงโชคก็สามารถซื้อในเรื่องของอายุคนตายแล้วก็เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์มือถือของคุณสองตัวท้ายหรือไม่ก็คืออายุของคุณปีพศนะคะมีโอกาสได้ถ้าเกิดว่าใครมีบุตรหลานให้บุตรหลานเสี่ยงโชคให้ก็ได้นะหยิบลอตเตอรี่สักใบสองใบพอได้เสี่ยงกับเขาเนาะไม่ใช่บอกว่าไปลงทุนมากมายนะเอาพอแบบหอมปากหอมคอนะคะการเงินของคุณถือว่าเริ่มต้นนิมิตหมายอันดีนะจะมีการเคลียร์หนี้สินเก่าๆเรื่องราวเก่าๆนะเช่นบางครั้งอาจจะเคลียร์ในเรื่องของบัตรเครดิตเคลียร์เรื่องของค่าบ้านค่ารถเดือนนี้ถือว่าคุณแบบเอาตัวรอดได้ในเรื่องการเงินถือว่าผ่านนะคะเดือนนี้เนาะจะมีการเปลี่ยนแปลงบางคนกำลังยื่นกู้นะยื่นกู้ก็จะได้รับการอนุมัตินะแต่ถามว่าอนุมัติเท่าไหร่สมมติเราขอกู้ สามแสน อาจจะได้แค่ สองแสนห้าหมื่น นะตรงนี้นะคะเนี่ยอาจจะหมดไปในเรื่องของการกินการเที่ยวด้วยนะเดือนนี้นะคะการเงินของคนที่เกิดปีมะโรงเนาะเพราะฉะนั้นนะถึงแม้ว่าคุณจะมีโชคดีเรื่องการเงินคุณก็ต้องเซฟคุณต้องประหยัดนะคะ มีโอกาสผ่านไปได้ค่ะ ต่อมาเรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะความรักของคนที่เกิดปีมะโรงเราจะมาดูคนโสดก่อนนะ คนโสดเป็นยังไงในเรื่องของความรักนะคะ คนโสดเป็นยังไง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ความรักของคนโสดเป็นไงโสดแบบสนิทเลยนะ คนโสดแบบสนิทเลยนะเนี่ย บอกไว้เลยว่าถ้าคุณโสดมาสักระยะหนึ่งแล้วจะมีคนแบบมาทำให้คุณหายโสดนะคะหรืออาจจะเจอในเรื่องของรักทางไกลรักออนไลน์ก็ได้คนคนนี้เป็นคนอายุน้อยกว่านะเนี่ยจะเข้ามาในชีวิตของคุณถ้าโสดแบบสนิทไม่มีใครเลยนะเป็นคนต่างชาติต่างศาสนาต่างถิ่นต่างแดนแล้วก็ค่อนข้างเป็นคนเจ้าสำราญไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเพศที่สามสามารถดูได้รักอิสระคนคนนี้ค่อนข้างรักอิสระนะพูดจาดีพูดจามีเสน่ห์นะตรงนี้เจอกันในเรื่องของโลกออนไลน์หรือบางคนอาจจะเป็นคนที่แบบว่าเคยคุยเก่าๆแล้วไม่คิดว่าจะได้กลับมาคุยกันก็ได้มาคุยกันนะเพราะที่ผ่านมาตัวของคนที่เกิดปีมะโรงนะถ้าเป็นคนโสดนะคุณแบบใช้ชีวิตโสดมาสักระยะหนึ่งแล้วคุณต้องการแบบอยู่กับตัวเองต้องการที่แบบว่าทำให้ตัวเองแบบดูดีไม่ว่าจะร่างกายแล้วก็จิตใจนะคุณเข็ดในเรื่องของความรักที่ผ่านมาเจอในเรื่องของรักลวงมาเยอะนะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้คุณอาจจะเผลอใจไปรักกับใครสักคนที่อายุน้อยกว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เกิด ธาตุดินก็ได้พฤษภกันมังกรเมษสิงห์ธนูได้หมดเลยนะคะตรงนี้นะคะสำหรับคนโสดเนาะนะคะ ต่อมามาดูสำหรับคนที่กำลังคบกำลังคุยสถานะไม่ชัดเจนเป็นไงมั่ง ความรักอาจจะเป็นแบบไวเวอร์ซ่านะทุกคนมันไม่ตรงกับเราซะทีเดียวอาจจะเป็นดวงของคนที่เรากำลังคบกำลังคุยอยู่ก็ได้นะคะ คนที่แบบกำลังคบกำลังคุยอยู่เป็นไง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก คนที่กำลังคบกำลังคุยกันอยู่นะสถานะที่แบบไม่ชัดเจนไม่มีสถานะเลยนะคุณคุยกับคนที่มีเจ้าของคนที่เขาแต่งงานแล้วมีคู่แล้วนะเนี่ยคุณมีการสานสัมพันธ์กันมาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะนะคะคุณรู้ตั้งแต่แรกว่าเขาไม่โสดเธอไม่โสดนะนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบอึดอัดนะมีอุปสรรคในเรื่องการสื่อสารมีอุปสรรคในเรื่องของการเดินทางความไม่ชัดเจนเกิดขึ้นเขาให้ความชัดเจนของเราไม่ได้ให้สถานะไม่ได้เพราะว่าตัวของเขามีตัวจริงแล้วหรืออาจจะเป็นคุณก็ได้มีตัวจริงอยู่แล้วนะคะที่ผ่านมาคุณเจ็บปวดในความรักความรู้สึกคุณรู้สึกว่าคุณทุ่มเทให้กับเขามากมีโอกาสพัฒนาได้ไหมรักได้มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนนะคะเนี่ยเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่กำลังคบกำลังคุยมาดูคนที่แบบมีครอบครัวแล้วหรือว่าแต่งงานแล้วเป็นไงมั่งนะคะความรักความสัมพันธ์เป็นไงมั่งเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หยิบยากนิดนึง คนที่แต่งงานแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่มีบุตรนะเดือนนี้คุณมีโอกาสแบบตั้งครรภ์นะถ้าใครแบบปรารถนาเรื่องของการตั้งครรภ์นะคะมีโอกาสตั้งครรภ์ตั้งท้องหรืออาจจะแบบว่าคนใน ครอบครัวของเรานะคะอาจจะมีสมาชิกเข้ามาเพิ่มนะไพ่เดอะซันขึ้นนะคะมีโอกาสนะคะนะคะความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคุณเลิกกันไม่ได้ถ้ามีเรื่องทะเลาะกันเราเหมือนเป็นโซเมตนะเป็นคู่แท้เห็นไหมสองถ้วยนะคะระวังปัญหาที่ผ่านมานะปัญหาแบบมีคนแบบมาแทรกในปัญหาความรักของคุณนะคะอาจจะไม่ใช่เรื่องชู้สาวอาจจะเป็นญาติพี่น้องเป็นคนสนิทก็ได้ทำให้ครอบครัวของคุณแบบมีปัญหากันเนาะ Eight of Swords หมายความว่าบางคนอาจจะไม่ได้คุยกันอาจจะแยกกันอยู่นะจะมีการกลับมาคุยกันนะมาเป็นครอบครัวกันเหมือนเดิมคุณจะเปิดใจกันมากขึ้นนะความรักความสัมพันธ์ถึงแม้ใครบางคนอยากจะหย่าอยากจะเลิกล้างเดือนนี้ถ้าคิดว่าอยากจะหย่าอยากจะเลิกล้างคุณมีโอกาสนะในเรื่องของการล้างทะเบียนสมรสหรือการที่แบบว่าตกลงพูดคุยแต่สำหรับคนที่แบบ ไม่ได้อะไรกันมากมายหรือทะเลาะกันไม่ได้มากมายมีการปรับ มาเข้าใจกันได้เหมือนเดิมนะนะคะอันนี้ก็เป็นความรักความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่ เรามาดูในเรื่องของสุขภาพกันบ้างค่ะ สุขภาพสำหรับคนที่เกิดปีมะโรงนะ หนึ่ง สอง สามสุขภาพเราจะใช้สามใบ สุขภาพเป็นโรคเก่า เช่นเคยเป็นกรดไหลย้อนก็จะเป็นกรดไหลย้อนเคยเป็นกระเพาะก็เป็นกระเพาะเคยเป็นในเรื่องของระบบไหลเวียนเวียนศีรษะพวกหน้ามืดอะไรก็จะเป็นประมาณนี้เป็นโรคเก่ากำเริบหรือบางคนนะ สุขภาพระวังในเรื่องของน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นนะเดือนนี้อาจจะทานเก่งทานเยอะนะคะทานข้าวอร่อยเดือนนี้นะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะระวังแบบไขมันเนาะตรงนี้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งระวังในเรื่องของสายตาคอบ่าไหล่นอกนั้นไม่มีปัญหาอะไรนะคะเรามาดูว่าแล้วเราจะเสริมดวง โดยการทำบุญนะคะแบบไหนนะคะการเสริมดวงเนาะทำบุญ ไพ่อยากแนะนำให้คุณทำบุญอะไรนะคะ หนึ่ง สอง สาม อ่าไพ่ขึ้นมาว่าให้คุณทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของเด็กนะคะ เด็กยากไร้นะคะ เด็กที่แบบเด็กกำพร้าอะไรก็ได้นะคะหรือว่าเราเห็นเด็กที่แบบว่าเขาไม่ค่อยที่จะมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางทีอาจจะให้ค่าขนมนมเนยได้นะคะเนี่ยให้เด็กได้นะเดือนนี้นะคะแล้วก็บริจาคเรื่อง อ่าแสงสว่างเติมน้ำมันตะเกียงถวายหลอดไฟก็ได้นะคะอีกอย่างหนึ่งคือ การที่แบบว่าปลดปล่อยโดยการที่แบบสวดมนต์นะคะ การอธิษฐานแล้วก็ภาวนาให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาคุ้มครองเรา นี่ก็คือการเสริมดวงนะ จะเสริมเรื่องการงานและการเงินของคุณให้ปังมากเดือนนี้ เพราะว่าปีมะโรงเดือนนี้การงานและการเงินแบบโอเคมากเลยนะ มีโชคลาภแหละในเรื่องของการเงินเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็อย่าไปยึดติดนะ มันไม่ตรงกับเราแน่นอนนะคะ ยังไงก็ต้องขออภัยนะคะ ที่เข้ามาชมมาฟังขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ หากว่าดูแล้วชอบอยากติดตามคลิปกันต่อไป สามารถกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูให้กันได้นะคะ เดือนนี้ถือว่าโชคดีมากๆนะปีมะโรงนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในเดือนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ